สองชั่วโมงผ่านไปถึงเวลาที่ต้องมาฟังผลแล้ว
ลุ้นมาก ถ้าไม่แข็งแรงทำไงเนี่ย
พับแผง
ฝังจ้ะ เลือกจ้ะเลือกแล้วฝังจ้ะ
ดีแล้วก็เม็ดเลือดแดงแข็งแรงตัวอ้วนสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูท้องเนี่ยเลือดไปเลี้ยงลูกเยอะแน่นอนหนูไม่ต้องกลัวนะคะ
ให้อาจารย์อาจารย์คะสรุปแล้วสิ่งที่เขากังวลมากคือตอนแรกอาจารย์บอกว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นองค์กลมๆ
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็น อาร์ เอช ที่แบบเขาเรียก
อาร์ เอช negative
negative
อืมแล้วคุณแฟนเป็น อาร์ เอช positive เนี่ยหนูจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเพื่อที่จะขับ
สิ่งที่เขาร่างกายเราคิดว่าแปลกปลอม
ถูกต้อง
นั่นคือสาเหตุที่ไม่ติดสักทีหรือแท้งตลอด
แท้งหลายๆรอบ
ซึ่งของแพทนั้น
อาร์ เอช positive ค่ะ ยังไงหนูก็ไม่สร้างแอนติบอดีขึ้นมาค่ะ ปกติดีนะ มีความอ้วนสมบูรณ์ปกติเลยนะคะ เม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดถือว่าปกตินะคะ เลือดของคุณชานนท์กรุ๊ป O นะคะอาร์
ครับ
เอช positive นี่ positive ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นไม่มี
อุ้ย positive เหมือนกันเลย
ไม่มีโอกาสที่จะ มีการสเปิร์มหมอตุเห็นพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
พี เอช แปด แปดสิบหก อุ้ยตาย ตัวดี ตัววิ่ง ตัววิ่ง อุ้ยตัววิ่งเยอะ ปกติ ตายตายตาย ปกติแล้วนะ ปริมาณทั้งหมดเนี่ยควรจะต้องมากกว่าเท่ากับ สามสิบเก้า สิบกำลังหกหนูอั้นมาแตะกี่อาทิตย์ เยอะเยอะเยอะหนูอั้นแบบ อืมปล่อยพลังทีเดียว
สองอาทิตย์ครับ
เออ แล้วก็ตัววิ่งก็เยอะด้วยตัววิ่งอะหมอร้องเลย
หมายความว่าตัววิ่งเขาก็ดีลูกชายที่พร้อมวิ่งก็มี
ถูก
วิ่งไปถึงห้อง
ใช่ค่ะ วิ่งแน่นอน
แล้ว
วิ่งแน่นอน
แล้วก็ตุแปลว่าติดแน่นอน
ดีค่ะ สเปิร์มเขาดีสเปิร์มดีหนูไม่ต้องกลัว
อ่า ซึ่งวิธีการสมมติถ้าเราจะธรรมชาติมันจะต้องแบบไม่ถี่ถูกไหมคะอาจารย์
อืม
มันจะต้องไม่ถี่
สามวันสามวันครั้งสามอาทิตย์เออสามครั้งต่ออาทิตย์
จริงๆ เออ สามครั้งต่อสัปดาห์ สองถึงสามครั้งต่อสัปดาห์ ถี่ไหม ถ้าถี่มากหนูจะได้ลูกสาว ถ้าถี่น้อยหนูจะได้ลูกชาย แล้วแต่
อุ๊ยอันนี้ความรู้ใหม่
อืม
อยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย
โอ้
จริงๆ อันนี้เป็นอะไรที่มันไม่ค่อยเสถียรหรอกนะ จริงๆแล้วอะ
อืม สรุปแล้วงงมากคือพร้อมทั้งคุณพ่อและคุณแม่พร้อมจนคุณหมอบอกว่าปล่อยเมื่อไหร่
ซุปเปอร์แมน ท้องเลย
ติดเมื่อนั้น
ซูเปอร์แมนคุณหมอเรียกเป็นซูเปอร์แมน
ผลแบบผลดีเกินผล happy เกินดีใจไหมคะ
ดีใจมากครับตอนแรกก็ตื่นเต้นรอลุ้นว่าเราก็ไม่น่าไม่น่าจะแข็งแรงแต่แข็งแรงมากวิ่งปรูด
ดีใจ แข่งแล้วมาลูกชายเขาวิ่งเร็วด้วย เลิศ